ครับพี่น้องวันนี้เรามาเปลี่ยนวิธีการหาอยู่หากินครับ ดูครับการขุดครับ โน่นครับข้างล่างดูเอาเองครับ ลึกขนาดไหนนะครับ เสียมจะสุดเลยนะครับ สองเมตร <laughs> ขุดมันยังพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เจ้ามาขุดมันยังกับพ่อใหญ่
มันเหือบมันเหือบ
มันเหิบครับมันเหิบเพิ่นว่าขุดมันเหิบ
หัวทอค่อยนี่แหละ
โอ้ยว่าไปทัวไปทีบ พูดให้มันเพราะๆหน่อยสิครับลง YouTube นะครับ
บ้า
พี่น้อง
หัวเท่าแขนครับ
เออหัวเท่าแขนยาวยาวกี่เมตรครับ
ยาวไม่ห้าสิบเซน
ห้าสิบเซนบ้าอะไรเสียมสองเมตรจะสุดแล้วครับ <laughs> ครับ
ที่กินที่กินมันที่กินมัน
เออ สมัยก่อนข้าวไม่พอกินก็ขุดมันนี่แหละครับไปทำกินนะครับ แทนข้าวได้นะครับแต่ขุดยากมากครับลึกนะครับ เสียมสองเมตรจนจะสุดแล้วครับกว่าจะได้กินแต่ละหัวนะครับ นะครับรอดูการสรุปแล้วกันนะครับ ถ้าดูตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มต้นขุดนี่หัวหนึ่งประมาณสักสามสิบนาทีได้อยู่ครับ คอยดูตอนเอาขึ้นมาแล้วกันนะครับ นะครับ นะครับหัวแรกขุดตั้ง สอง เมตรสามเมตรนะครับเหลืออยู่แค่ห้าสิบเซนเองนะครับนี่ครับ ห้าสิบเซนนะครับนอกนั้นเป็น แก่ครับกินไม่ได้เลยขึ้นมาข้างบนนี่ครับแก่กินไม่ได้ประมาณห้าสิบเซนนะครับ <laughs> ก็จะได้ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวคอยดูตอนสรุปแล้วกันนะครับ อีกทีนะครับ ไปครับ นี่เป็นหัวเล็กนะครับ หัวเล็ก ขุดไม่ลึกนะครับอันนี้ ขุดแค่ประมาณสัก เมตรหนึ่งได้มั้ง นี่ครับ นี่จากหัวมันนี่ครับ จากเครือนี่ครับเครือ ครับเครือมันนะครับ ครับ จากหัวลงมา เมตรกว่าครับนี่เป็นหัวเล็กนะครับไม่ใช่หัวใหญ่นะครับ ถ้าหัวใหญ่ต้องมีเสียมอย่างดี ขุดลงไปเป็นเมตรสองเมตรนะครับ ให้ได้ หัวเล็กครับ ครับ ก็จะประมาณสัก ห้าสิบเซนได้อยู่ครับ ไปครับ ไปต่อครับ ดูนะครับนี่หัวที่สองนะครับ หนึ่งคืบ สองคืบ สามคืบ สี่คืบ ห้าคืบ หกคืบ เจ็ดเจ็ดแปดพอดีครับ นี่โคนสุดนะครับ ก็สุดยอดครับเหนื่อย คิดดูเองแล้วกันครับเสียมสองเมตรกว่านะครับเนี่ย เนี่ย สุดเสียมพอดีเลยครับเนี่ย นะครับ สุดกันพอดีเลย เสียมนะครับ นี่ครับ มาถึงนี่ของเสียม แล้วก็ต่ออีกหน่อย นี่นะครับ อันนี้เป็น หัวเก่านะครับนี่ หัวเก่าขนาดหัวเก่ายังยาวขนาดนี้นะครับกินไม่ได้นะครับอันนี้ สุดยอดครับดูหลุมครับ ลึกจนมองไม่เห็นตูดเลยครับ ส่วนที่กินได้ก็ อยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ย ครับ นี่นะครับ อันนี้กินไม่ได้นะครับแก่นะครับ ก็ต้องฝังนะครับ หนึ่งหัว พระตีกองเพลแล้วครับมาตั้งแต่สามโมงครับพระตีกองเพลเพิ่งได้สองหัวเองครับ คิดดูเองครับว่ามันจะยากเยอะเย็นแค่ไหนนะครับ ในการขุดมัน เขาขายกันสองท่อน ท่อนนี้ครับไม่ถึงคืบเลยซ้ำ กับนี้ครับยี่สิบบาทก็ซื้อเขากินนะครับ โอ้สุดยอดครับ เราก็มาลองทำให้ดูครับว่ามันจะ ยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหนครับกว่าจะได้แบบนี้นะครับ บางอันไม่ได้นะครับหักแค่นี้นะครับบางอัน บางอันก็หักแต่นี่เลยครับ ขุดไม่ได้บางอันก็ขุดไม่ถึงเลยครับ เถาเมื่อกี้นี่ขุดไม่ถึงเลยครับ นะครับ ยาวมากนะครับ กว่าจะสุดกว่าจะถึงได้นะครับไม่ใช่ธรรมดา ในการหาอยู่หากินตามวิถีชาวบ้านดั้งเดิมนะครับ ซึ่งไม่เหมือนสมัยใหม่นะครับ ปัจจุบันซื้อกินที่ตลาดบอกว่าซื้อกินง่ายนะครับแต่คนหาก็หายากแทบตายนะครับกว่าจะได้แต่ละชิ้นแต่ละอันนะครับ นี่คือมันเหิบนะครับมันเหิบ ภาษาไทยภาษากลางไม่รู้มันอะไรครับ แต่ภาษาลาวคือมันเหิบนะครับ นี่นะครับ อย่างเหนื่อยแล้วครับ ไปครับขอเวลาพักเหนื่อยแล้วก็ไปหา เถาใหม่เคลียร์ใหม่นะครับ ไปครับ เครือที่สามของผมนะครับเนี่ยครับ เครือละหนึ่งชั่วโมงมั่งสองชั่วโมงมั่งก็ว่ากันไปครับ เครือนี้ก็อาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ นี่ก็คงจะได้หักอุ้ยเนี่ย กินไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ นี่หัวเก่านะครับนี่ ดูครับ เริ่มเอิ่มเลยเราก็จะทิ้งลงไปเลยนะครับ ให้เกิด ใหม่นะครับ ไปครับ ชมต่อไปครับ อย่าดูเลยครับตอนขุดนะครับ ใช้เรื่องธรรมดาครับ ใช้เสียมใช้พลั่วใช้จอบนะครับ กว่าจะได้แต่ละอันนะครับไม่ใช่เรื่องธรรมดาครับ ไปครับ อีกหัวครับ กว่าจะได้แต่ละหัวนะครับเนี่ย พอดีกำเลยครับ สวยๆครับนี่นะครับขนาดอร่อยครับ อยู่หลุมครับ น่าจะถึงตูดอยู่มั้งแสง ครับ นะครับตูดครับ นะครับ ข้างล่าง ไปครับไปต่อครับ ครับ ก็สรุปงานครับ นี่ครับหก กลประมาณสัก ห้าหลุมนะครับ ก็ได้ประมาณนี้แล้วครับ ค่อนกระสอบหน่อยนึง ครับแต่หัวใหญ่นะครับ ได้คนละประมาณนี้แหละครับสามคน ครับ นี่หลุมสุดท้ายกำลังกลกันอยู่นะครับ กลหลุมนี้เสร็จจะกลับบ้านนะครับ ตั้งแต่บ่ายสาม จันป่านนี้นะครับ ครับ โอ้คนนี้ได้เยอะกว่าเพื่อนเลยครับ โอ้ถือหัวใหญ่นะครับ มันก็ได้ครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับกดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงาน ทำคลิปของผมนะครับ ใครที่ชอบนะครับ สวัสดีด้วยคนกำลังกลหลุมสุดท้ายอยู่นะครับ ไปครับสวัสดีครับ ครับพี่น้องหลุมสุดท้ายใหญ่จริงๆครับ ครับ ยาวด้วยครับแต่ไม่ถึงนะครับไม่สุดนะครับหักก่อน <laughs> วัยรุ่นใจร้อนอีกแล้วครับพี่น้อง ไปครับ ทุกบ่มีเข่าใส่ทองพ่อได้หนึ่งมั่นเฮิบกินแท่นเข่าได้พี่น้องเอ๋ย <laughs>
ทุกข์ยากให้กิน อั่น อิหยังเกาะ
จัดไปโบราณเพิ่นวางสีละ หนึ่งมันเหือบหนึ่งแก้ว กินแท่นเขา มันเหือบมันเหือบ
ปากดำ อิหยังเกาะ